สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห ลูกเสือ วันแรก ลูกเสือ
ได้อยู่กองได้อยู่หมู่ละ
<laughs> ไหนไหนได้อยู่ที่ไหน หมู่ไหนกองไหน
ได้อยู่กองหนึ่งหมู่สาม
เออกองหนึ่งหมู่สามจำให้ขึ้นใจเลยนะ แล้วหมวกที่ใส่ไปถูกไหม ครูเขาว่าไงบ้าง
ไม่ถอดออก
ไม่ได้ใส่หมวก
ถอดออก
งดหมวกใช่ไหม
ไม่
คือยังไง
ก็ตอนไปเข้าแถวเขาไม่ได้เข้าแถวไงเขาไปเอาที่ห้อง
เออวันเนี้ยใช่ไปเรียนห้องเข้าห้อง
ก็ แล้วก็ถอดหมวกใส่กระเป๋าไว้
เออ
เสร็จแล้วก็ไปแล้วแล้วครูก็จัดให้
ครูจัดให้ใหม่ อืม
วันนี้เหลือตังศูนย์บาทหมดเลย
ลูกเดินจากสุบัติหมดเลย
อิ่ม
อิ่มแล้วเรียนเป็นไงบ้างวันนี้
ปกติ
ดีไหมชอบไหม
ดีชอบวันนี้ได้เรียนศิลปะสองคาบ
ครูอะไรประเทือง
เออ
ผู้ชายแก่ๆ
ผู้ชายแก่ๆ
อ้วนๆผมงอก
เออเออเออ ใช่
สอนพ่อนะน่ะครูประเทืองอ่ะ
มังกรได้วาดรูปด้วย
เหรอ
เป็นรูปเออ รูปแบบ สี่วงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมกระบอกอะไรแบบเนี้ย
อ๋อแรงเงาเหรอ
แล้วเจอคนดังด้วย
เหรอใครอ่ะ
พี่แมวส้ม
เหรอ คนดำในโรงเรียนมีโรงเรียน
ทุกคนอาจจะงงว่าพี่แมวส้มมาอยู่โรงเรียนมังกรได้ไงเขาเป็นคนดัง
เหรอ
อยากเห็นไหม
เอออยากเห็น
เขาเป็นเขาเขาชื่อพี่แมวส้มแต่ว่ามังกรไม่รู้ว่าโทรศัพท์มังกรอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ
มังกรทำโทรศัพท์หายหรือเปล่า
ครูประเทืองนี่แกสอนวิชาศิลปะใช่ไหม
ใช่
ก็สอนตั้งแต่สมัยพ่อนะครับตอนนี้ก็ยัง
โอ๊ยเขายัง น่าจะยังไม่ส่งมาหรอก
สมัยลูก น่าจะอีกสักปีสองปีก็น่าจะเกษียณแล้วนะครับโอ้โห วันนั้นเจอครูเขาอยู่พ่อสวัสดีคุณครูเขาอยู่ แต่ไม่ ไม่ได้คุยกันนานพอดีครูเขารีบไป นะ เมื่อก่อนแกแกก็ไม่ค่อยพูดนะคุณครูประเทืองอ่ะไม่ค่อยพูดสั่งงานแล้วก็เฉยๆ
เออ
ใช่ไหม อืม พวกเลขาคณิตรูปวาดแรงเงาแรงเงาใช่ไหม
แล้ววันนี้ก็ได้เรียน อีกอันหนึ่งสองคาบสองวิชา
เหรอเออเออเออ
เพิ่มเติม
เหรอ เป็นไง โอเค อ่ะ วันนี้ทานข้าวร่วมกันที่บ้านเราซุมกันนะไหมป้าตุ๊กจะมายินดีกับน้องมังกรที่ได้ห้องใหม่
แล้ววันนี้โมก็ไม่มีเรียน
โอเคเลยเนาะวันนี้
ใช่
เดี๋ยวชวนโมกุลกับน้องมิเกลมากินข้าวด้วย
โอเค
โอเคงั้นแค่นี้นะ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบา
ไปกลับบ้านนะครับบ๊ายบาย
ย